หาเก็บนำใบไม้เนาะพี่น้อง มือนี่ก็ยี่สิบสามได้อจ้ะ เก็บต้นเก่ากับอันเมื่อคืนนั่นแหละเมื่อคืนยี่สิบสอง มาหมองเก่ามันก็ มีแน่แต่ก็ลอยล้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อต้อมบ่โอ้ต้อมพี่น้องต้อมต้อม ยามหลอดบ่หลายคือสู่เทือ ยามหลอดเด้อพี่น้องมือนี่มือนี่วันที่ยี่สิบสามเด้อจ้ายี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มผ้ามายามหลอด ต้อมเด้อ พี่น้องมาเก็บหลอดต้อมซอยกันจ้า บ่ทันได้เปิดคลิปบ่ทันได้สวัสดีพี่น้องอยู่ กับผ้าเขาไต่กี้นู่นโหลดล่ะ เพราะว่าว่างหนึ่งหันหนุ่มย่างหา ย่างหาน้ำมันนี่เนาะ ย่างหาน้ำต้นไม้ คลิปนี้ก็สิ สั้นๆเลยพี่น้องเพราะว่า ถ้าพี่น้องเขาตลอดที่เด็ดเนาะ ดุดแล้วก็มี คุณ ถ้าพี่น้องเขาตลอดที่เด็ด เขามาเอาหลอดที่มัน
มันหมกหมกเขาบ่เข้าไปไหม
หลอดที่มัน โฮมกันเนาะพี่น้องเนาะเออยังก็ตอมเนาะ
ก็
เออ จ้ะ นั่นละ มันบ่ดกคือเก่าหรอล่ะ
นี่เลยลากทุก
แต่เขาก็ได้อยู่
อืม ที่ลากมาตั้ง
โอ้เห็นตาดากอัน
ดู
ดุดก็มี
ที่ไกลๆตรงนี้
มันแต่ตัวไข่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ดุดลงไป ดุดลงไป
มันจะหลุดไปมันจะโดนตัวดำเนาะ
เนี่ย
มันลาเหรอ เหยียบไปข้างหลัง
ให้แต่ตัวน้อยๆเนาะ อุ้ยนี่เห็นแตาดาก
ดูดว่ะ เอาแบบเป็นสีที่ดี
หลอดนี่ก็สิได้วังสามสิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปเบิ้งหลอดต่อไปเฮาบาดเฮาก็ยามหลอดแรก ต้องไปเบิ้งนำกันจ้ะ เขาหลอดสองจ้ะ อยู่บ่ห่างกันเนาะ ยางข้าวหนึ่งมันก็หอดกันนะ เขาก็สิเก็บไปตะทางยางเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งน้ำว่าอยู่หมองเฮายางนี่มัน มีบ่ บ่สั่นเฮาสิเหยียบ นี่ นำใบไม้จังสิ อืมมันจะดูดอยู่จังสิ เราต้องหาดิ มันมันว่ายางเข้าไป ในวงมันหลุด เพราะว่ามันอยู่ทางนอกก็มีเนาะ นี่ มาสิไต่อยู่นำจังสิเนาะใบไม้มันก็สิ ติงดุกดิกดุกดิกเนาะ เราก็หาเอา เพราะว่ามันบ่อยู่ซื่อๆดอก มันต้องติง ใบไม้ติงเราก็เห็นมัน ก็คอยเก็บเอา หมดแล้ววะ นี่คือจังจังสิ มันก็อยู่นำมังสิเนาะ อืม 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 พี่น้องต้องตาดีๆ อืม แล้วก็นี่ นี่ โอ้ <laughs> บินมาแล้ว นี่ บินมาเขาก็เก็บ แล้วก็หาซองนำ รอบนอกเนาะ นั่นเห็นบ่นะ รอบนอกจังสิ รอบนอกมันนี่ต้องตาดีๆนะ ยำใบใหม่
เหยียบมัน
หลอดสามเด้อพี่น้อง
ตั้งนั่นแหละเขาเลี้ยวเห็นหรอ
หลอดสาม
สอง
เขาต้องเบิ้งตะทางสิเขาเขาย่านเขาเหยียบ แต่ปานนั้นก็เหยียบอยู่ ก็เห็นสอง
ที่ตาลง เนี่ย
สาม
อืม
สี่
นี่พุง แล้วดีออกหลาย
เอ๊ะ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด สี่สิบสี่สิบ
เก้า
เก้า สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สอง
สิบสอง หนึ่งดอนนี่
หมด สิบสอง สาม
พาพี่น้องพาพี่น้องเมื่อบัดนี้ ขนของเมื่อแล้ว ที่นู่นนุ่มกัน มือนี่ก็สิไปวัง วังลอยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หลายคือทุกมือดอก แม่นกก็ลุงปีก็อยู่ทางหน้า มือหน้าเขาจังพอกันไหมจ้ามาเก็บพี่โน่นำกันมา ซองมาหานำกัน มือนี่ขอบคุณค่ะคลิปหน้าจังพอกันไหมจ้า